สวัสดีจ้าทุกๆคน มื้อนี้ก็สิพาไปเที่ยวเด้อจ้า ไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าก่อนจ้า นี่จ้า มาถึงแล้วจ้า พ่อปู่แม่ย่าก็มาด้วยกันเด้อจ้า ที่เมือง Bad Gandersheim เด้อจ้า เราก็มาเดินเที่ยวจ้า พอดี พอดีมีงานเทศกาล Erntedankfest นะจ้า
มุดี เย้ ป้าป้าอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้ก็ยังบ่ทันคึกคักเด้อจ้า เพราะว่าพวกเรามาเช้าแรงจ้า สิบเอ็ดโมงเช้าเด้อจ้า เดินมาฝั่งนี้คนเริ่มหลายแล้วจ้า เริ่มคึกคักแล้วจ้าทุกคน มาเด้อจ้า ย่างเที่ยวงานด้วยกันจ้า เทศกาล Erntedankfest เป็นเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้า ในปีนี้จะจัดขึ้นวันที่หนึ่งตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณธรรมชาติที่ให้ผลผลิตเกี่ยวกับการเกษตร ขอบคุณของขวัญจากธรรมชาติในช่วงเวลาเก็บเกี่ยว ภายในงานก็จะจัดการแสดงเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ให้ชมเด้อจ้า จ้าทุกคนเราก็เดินเที่ยวงานไปด้วยกันเลยเด้อจ้า
ครอบ ตะกร้าสวยมากเลย ตะกร้าเฟือพิสุเขินปะป่ะ พิสุเขินคันไอไอครอบเฟือพิสุเขินไม่ใช่นะปะป่ะ Here we are wooden Resolution อันนี้ดอกไม้จริงๆนะเนี่ย This lipstick woman อืม ขายดอกไม้ด้วยจ้า อืม ดอกทิวลิปจ้า ดอกไม้ Diese Egg เหรอ อ๋อ diese Egg อ่ะ ดอกจริง จ้า มูดีนะจ๊ะ อู้เดือก เดือกมองกล่องเนี่ย อากาศดีอยู่นะ Das ist schön auch, genau, Österreich, der Schatz. นะ
Ja, aber, ja, da machen wir. Also bei gestern, heute, die machen erst äh, Mittwoch wieder auf.
ตึงตึงตึง
Das ist aber gar nicht angeschnitten.
ฮอปปะปา พิซซ่า
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ